สวัสดีค่ะ ดิฉันสังคมกังวานมารี
ดิฉัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอเพียงโชว์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูการจัดเตรียมงานของลูก Sriayudhya ในห้อง 536 หรือห้อง Intensive English Program ค่ะ ซึ่งวันนี้มีการจัดเตรียมงานบูรณาการลูกสอเพื่อพ่อของแผ่นดินเชิญเข้าไปชมข้างในได้เลยค่ะ
ไวยากรณ์เรื่องนี้คือไวยากรณ์เรื่อง
ค่ะการจัดเตรียมงานวันนี้นะคะ ก็มีเพื่อนๆ ในห้องม2ทับม3ทับ12 นะคะ ช่วยกันเตรียมงาน ซึ่งอันนี้เป็นการเตรียมงานของ ด้านศิลปะนะคะ
ต่อไปเราก็จะมาดูตรงนี้นะคะ จะเป็นการ
ส่วนด้านนี้นะคะ เป็นการเตรียมงานของซุ้มเทิดพระเกียรติในหลวงครบ 60 ปีค่ะ ใช่อีกนี่
ผ่าน